คุณกำลังประสบปัญหาสับไม่ร้อยหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เติมสับไวกันมาดูกันว่าจะยิงร้อยแค่ไหนกันนะครับ ดูไอ้พวก นี้มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะฮะ ทำสดมีสับไวและทำสดทำสดทำ โอ้โหโคตรแรงโอเคนะครับตอนนี้เราทำการเติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะไปซื้อสับไวกันก่อน เดี๋ยวผมจะใช้แค่สับไวนะครับอันนี้ เป็นกระสุน Hollow Point นะครับผม แล้วก็ สับไวอยู่ไหนวะอันนี้ไง นะครับผม สับไว250 แคสนะครับ ซ่อมปืนเรียบร้อย พร้อมที่จะลั่นกันแล้วหาห้องกันก่อนเลย ไปยิงหอสมุดกันก่อนนะครับ Let's go มา อยู่ในเกมกันละ ถ้าเสียงแป้นพิมพ์ดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มาดูกันว่าจะยิงร้อยแค่ไหน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอ้ยร้อยแล้ว สองคนสองคน ไอ้ยาลังกะ โอ้ เพิ่งมันโยนแต่ระเบิดแล้วนี่ ไม่ไหวแล้วนะ มีซองซอมบี้อยู่งั้นนะครับ โอ้โหหัวแตก ตุ้ม เดี๋ยวมันจะออกมานะครับเดี๋ยวมันจะออกมา โอ้ย รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โยนเข้าไปในหน้าต่างบุ้ม โดน one shot one shot นัดเดียวแดดดิ้น โดนโดนโดน ไอ้ sniper sniper ซ้ายซ้ายเพื่อนซ้าย ซองกลซองกลเว้ย โยนระเบิดมันโยนระเบิด โอ้ย กัดเดือนเออ ซองกลซองกลเว้ย มา เคลียร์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  เฮ้ย แล้วมันชอบ เฮ้ย ไอ้ย่าจบแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปแลกันด่านต่อไปเลยนะ มาเรามาเล่นด่านเดิมนะครับผม กดเลยเพื่อนกดเลย ไม่กดกูร้องหัวแม่งเลย ไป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  ไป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  น่าจะออกมาทางล่าง แตก เอ้ยแน่วะ โดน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  ออก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น อย่า เอ้ย เผื่อเรารอดแล้ว ช่วยกูที่ เออรู้สึกหมดเหยียดพร้อม เข้าหัวคมคม เออ โดนโดนโดน ไอ้นี่เบเร่วะ เบเร่แล้วพัดแล้วมันยังไงเบเร่แล้วมันยัง โอ้ ไปไปบุกลงลงลง เฮ้ยรู้สึกหมด เออรู้สึกหมดนะว้าว ซอมบี้ซอมบี้ โดนโดนโดน โอ้ได้เลย มันขึ้นบนหลัง มันลงซ้ายลงซ้าย โดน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  มีซอมบี้ไหมเพื่อน วาซินโยเฮน่าจะออกข้างหน้า ไม่ออก ไรโอ้ ซอมบี้ฝั่งโน้นค่อนข้างที่จะโหดเลยครับ โดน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกสมด ยิงโคตรไวเลย โคตรอันตรายอ่ะ ซอมบี้อยู่นี่ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ แล้วมันปืนใครอะนี่ ที่ตั้งอยู่นี่ โดนโดนโดน โดนโดนโดน ระวังมันโดดลงนะเพื่อน โดนโดนโดน ลูกสุนหมดเพื่อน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 ซ้ายซ้าย ไอ้ยา มีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ใครวะ โดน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  ค่อนข้างที่จะรัว โดนด้วยโดนโอ้ย โอ้ย เข้าหัวเข้าหัว เน้นเน้น โดนโดน โดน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  โอ้ ลูกกระสุนมันหมด เลือดตัวละคร110
Pick it up, pick it all up and start again.
สวยสวยสวยเพื่อน
Got a second chance, you could go home, escape it all. It's just irrelevant. It's just medicine.
สวยเพื่อนสวยสวยสวยเลย
It's just medicine.
ลองมันโดดลง สวยสวยสวยไอ้ยา ครับเอาละครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องจบกันแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บาย